สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับ ก็ขอสวัสดี เอฟซี ที่นี่วิถีชาวบ้านที่เรียบง่าย ตลอดทั้งแสงทองพารวย มื้อนี้ก็ได้มาที่ลานพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา
เนาะครับเนาะ
อยู่วัดมงคลอีกรอบหนึ่ง ถือว่ามาหาแนวทางโชคลาภเป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 เฮาก็ได้มาขอพร ขอโชคขอลาภขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าศรีสุทโธ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้นำไปเสี่ยงโชค เพื่อมีโชคมีลาภเนาะ เฮาก็มาขอพรขอโชคขอลาภนำกันมา
ตามพ่อเดือนไปครับ
ตาม
พี่น้องครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเปิดดวงไปกับพ่อเดือนครับพี่น้องครับ
สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อะหัง วันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัญจะ จะ มหาลาโภ ปิโย นาคะขันธปริตร สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าแม่ นางแม่ย่าศรีปทุมมา ตลอดทั้งแม่แก้ว พ่อปู่ศรีสุทโธ เจ้าที่เจ้าทางก็ดี แม่นางธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ ณ บริเวณนี้ก็ดี มื้อนี้ผู้ข้าเองพ่อเดือน ตลอดทั้งที่นี่วิถีชาวบ้าน วิถีเรียบง่าย แสงทองพารวย พี่น้องเอฟซีที่ติดตามทางช่อง มาขอพรขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่5ในวันศุกร์ที่5กันยายน2568ขอบารมีขอ บุญกุศลหรือว่าบารมีพ่อปู่แม่ย่าแม่แก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ก็จง มีความเมตตามีความ ช่วยเหลือพี่น้อง FC ผู้ข้าเองก็ได้มาฮอดมาถึงเพื่อสิมาขอเพิ่ง ใบบุญหรือว่ามาเพิ่งบารมีขอเลขเด็ดขอโชคขอลาภ เพื่อให้พี่น้อง FC เพิ่นได้มีอยู่มีกินมีใส่มีสอยเด้อเพื่อสิได้มีเงินมีทอง สร้างนำทำบุญหรือว่า ทำกรรมดีต่อไป ข้าเองก็ได้มาขอพรขอโชคขอลาภขอ มีเงินมีทองเปิดการเงินการงานเปิดดวงชะตาเปิดชีวิตให้ผู้ข้าได้ มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่โชคแต่ลาภขอให้ปังๆเฮงๆเด้อสาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยขอลาภแน่เด้อ
สาธุสาธุ
เอาแล้ว สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อ ปู่ศรีสุทโธแม่แก้วก็ดีเด้อนี่ก็มื้อนี้ผู้ข้าเองพ่อเดือนก็มาเลยจุดธูปมงคลขอโชคขอลาภ เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่5กันยายน2568ก็ขอให้ปังๆขอให้หูขอเห็นในธูปมงคล3ตัวตรงๆเด้อแม่ย่าเอ้ย ขอ3ตัวตรงๆให้มันเบิ่ง
เราไปลุ้นเลขธูปด้วยกันครับพี่น้องครับ ลุ้นธูปตัวแรกไปด้วยกันครับพี่น้องครับ สี่อยู่บนแห่ง ตัวเลข อยู่ไกลกันแห่งอยู่สูงแห่ง ธูปนี่ 4 5แล้วมั้งนี่ เอ้า มาอีกแล้ว
มาไปทางไหน
เลขหยังน้อยเนาะ ธูปแตกผ่ากลางบ่นี่
ตายในตู้ไม่มี
ธูปแตกกลางนี่ ปู่ย่าเอ้ยจะได้ขอให้เขา3ตัวตรงๆเด้อตำลาวข้ามโขงวันที่5กันยายน2568ครับพี่น้องครับ ปู่ย่าศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาก็ได้ ขอให้เฮงปังๆเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมคนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ ทั้งสามช่องครับพี่น้องครับ เพื่อหาแนวทางดีๆไปฝาก FC เนาะ
แม่นค่ะ
คนละไลค์คนละแชร์ครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาแล้วถ้ามักพี่น้องก็ชัดพี่น้องบ่มักพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ก่อนค่อยผ่าน เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นสะพานบุญนำเนาะ
ครับก็จะกดแชร์ไปให้พี่น้อง FC ท่านอื่นได้เพื่อเป็นสะพานบุญในการเสี่ยงโชค
อืม
แนวทางครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อพ่อเดือนเฮาเองก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้
เป็นเพียงแนวทางเนาะ
เปลี่ยนใหม่ไหมนี่
การลงทุนคือความเสี่ยงพ่อเดือน
ความเสี่ยงการพนันนี่
อาจจะเป็นศูนย์ครับพี่น้องครับ
ศูนย์ตัวบางใหญ่นังเนาะ
สีตัวน้อยๆหนึ่ง
สีชัดเจนเดี๋ยวแม่จะพึ่งเด้อ
คันมันยาวแล้วศูนย์นะ มันบ่มีหัว
40แล้วครับพี่น้องครับ
ได้อยู่อาจจะเป็นศูนย์เนาะตัวที่สอง 40เราลุ้นตัวที่สามแล้วค่ะ
ห้าพัน มารอหลายดีละ
เมาได้เลย
ตัวที่สองน่าจะเป็นศูนย์ครับพี่น้องครับ
ที่แตกตรงเลขศูนย์เนาะผ่ากลางตรงเลขศูนย์หรือจะเป็นหนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องศูนย์แทนหนึ่งได้เนาะค่ะ
ศูนย์แทนหนึ่งอาจารย์ได้ว่าสอน
อาจารย์แสงทอง
ศูนย์แทนหนึ่งได้ว่าสัตว์มันแทนสิจังไดวะ
เอาก็มันผ่ากลางน้อยไหมนะมันขีดนะมันเลขหนึ่งไง
จินตนาการเหนือความเหนือทุกสิ่ง
<laughs>
40 40 ถือว่าวอร์มเครื่องก่อนหว่านข้าว เมือกหมดแล้ว
หว่านกี่ไร่
2 ไร่
หว่านเทื่อเดียวบ่
นา ทีเดียวเนี่ยจะหว่านยังหลายส่ำนั้นก็งามจนว่าละ ไทยบ่ถ้าบ่ไทยตื้อ เอาเลขหยังครับผม เลข 3 ที่นี่
ท้องฟ้ามื้อนี้สวยมาก
ห้า ห้า
5 โอ้ 5 พี่น้อง
ท้องฟ้าวันนี้สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง
วันศุกร์นี่แหละจะมีสี่มีศูนย์มีห้านี่แหละ
405 ครับผม เต็มเต็มล่ำเลย แม่นหาครับ ชัดเลย เด่นชัด คงบ่เป็น 6 เป็น 7 ดอก
ห้าแน่นอนเนาะ
แน่นอน
ตัวที่สามเนี่ยเป็น
วันที่ 3 เอ้ย
5 เนาะ
วันที่ 5 ครับ
405 โอ้ เลขสวย
วันที่ 5 กันยาเด้อพี่น้องเด้อ
ตำลาวเนาะ
แมนครับ
ตำลาวกับเดือนกับพ่อเดือนครับพี่น้องครับ
405 ครับ เรื่องเลขงามเองนะครับ วันศุกร์นี่
อืม
405
ส่ำนี้เนาะ
ซ้ำนี่นะครับ
ผู้อยู่ในรถอยู่บ่
อยู่ว่าตัดก็ไปซื้อกันสุดๆมันลงมาแล้วเรียบร้อยเหลือแต่คุ
ครับลุ้นตัวสุดท้ายไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
พ่อเดือนมากบ่คะ
ตัวใด405
ค่ะ
โอ้งามอยู่เลข405มักอยู่05
อืม
กับ45มักสองตัววันศุกร์
รอพ่อเดือนสรุปเนาะ 405 วันที่ 5 โอเคครับ คงสิบ่เป็นตัวอื่นแล้วนะครับพี่น้องครับ
โอ้ แล้วอาจจะเป็นสี่ตัวก็จะเป็น
คงเป็นไปบ่ได้
เดี๋ยวรอพ่อเดือนสรุปให้อีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ จบ
เดี๋ยวให้เบอร์ใหม่เบิดก่อน
เดี๋ยวแล้วเนาะ
พ่อเดือนสรุปไปอีกนะครับ
สรุปทีนึง
ครับ ได้ พ่อเดือนสรุปให้เอฟซีฟังอีก
ครับ ก็สิขอสรุปตัวเลขเนาะ ธูป จุดธูปมงคลมื้อนี้ก็ขอพ่อปู่แม่ย่าศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมานั่นแหละ ก็คือได้ตัวเลข 405 เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่ 5 เด้อ นี่ 5 วัน เป็นวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 405 ก็เลยจับคู่ให้ก็คือ 40 ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ 40 45 ตัวนี้กับตัวนี้ ในส่วน 05 นี่ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ตัวเลขก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ ครับ พี่น้องเอฟซีก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง หรือว่าพิจารณาเบิ่งซอยกัน สิเข้าหรือสิหลุด ผมเองก็บ่สามารถสิฮู้ได้ดอก ก็อาศัยบารมีพ่อปู่แม่ย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้เท่านั้นเนาะ ก็ขออวยพรให้เอฟซีเนาะ ก็สาธุเด้อบารมีพ่อปู่แม่ย่าศรีสุทโธ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนี้ก็ดี ขอจงดลบันดาลให้เอฟซีพี่น้องได้มีโชคมีลาภ หรือว่าเปิดดวง เปิดการเงินการงานให้เอฟซี ให้พี่น้องได้รับโชครับชัย ให้ปังๆ หมานๆ กันสุขสุขคนเด้อ สาธุ